วิปปยุตตจิตสี่
123ปุจฉาวิสัชนา หนังสือหน้าอะไรนะ สัพพะเรเนวรเนหิธัมเมหิ สัพพะเรคือเนวรเนหิธัมเมหิ เนวรเนหิเจวะเนวรนิเยหิจะธัมเมหิ
เดี๋ยวนะ
หาอะไรเอ่ย
207 208
ใครเจอ
207 208 209
ดูได้แต่บาลีใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีคนแสดงให้ดู
ไม่มี
ดูได้แต่บาลี
207 208อันนี้นะคำแรกแล้วก็213 กระดานนี้ 213กิเลส นิวรณีอิธัมเมหิ มีแต่บาลี
ถ้าไม่มีเครื่องหมายตก ถ้าไม่มีเครื่องหมายตกก็ลงเนหิเลยเนวรเนหิธัมเมหิแต่ถ้ามีเครื่องหมายตกตรงนี้ต้องบอกว่าเนวรเนหิเจวะ เนวรนิเยหิจะธัมเมหิ แต่แค่นี้เอง อันนี้ก็เนหิเจวะข้างหลังก็เตหิจะธัมเมหิ นะตรงนี้ก็ เสหิเจวะ เกหิจะธัมเมหิแค่นั้นเอง อารมณ์เหมือนกัน สัพพะเลก็เหมือนกัน จะอยู่ข้างหลัง จะอยู่ข้างหลัง เป็นเวลาสอน เรียน สอบชั้นไหน ไม่ได้สอบเรียนไปเรื่อยๆ แต่เรียนมหาตรีด้วยเรียน มติด้วยเลยไม่รู้ว่าสอบหรือเปล่าถ้าสอบก็ต้อง สอบไหม ไม่สอบ ยาวเลยเนาะมาถึงนี่เลย
207 208 ประมาณ
ปุจฉา ปุจฉา เนวรเนหิธัมเมหิ เนวรเนหิเจ
วะ
นีวรณิเยหิจะธัมเมหิ นีวรเนหิเจวะนีวรณะสัมปยุตเตหิจะธัมเมหิ กิเลเสหิธัมเมหิ กิเลเสหิเจวะสังกิเลสิเกหิจะธัมเมหิ กิเลเสหิเจวะสังกิริเถหิจะธัมเมหิ กิเลเสหิเจวะกิเลสสัมปยุตเตหิจะธัมเมหิ เยธัมมา ขันธสังคเหนะอสังคหิตา อายตนะสังคเหนะอสังคหิตา ธาตุสังคเหนะอสังคหิตาเตหิธัมเมหิเยธัมมาขันธสังคเหนะอสังคหิตาอายตนะสังคเหนะอสังคหิตาธาตุสังคเหนะอสังคหิตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิอสังคหิตา นิวรณธรรมนิวรณนิวรณิยธรรมนิวรณนิวรณสัมปยุตตธรรมกิเลส กิเลส สังกิเลสสิกธรรมกิเลสสังกิริตธรรมกิเลสกิเลสสัมปยุตตธรรมเหล่านี้นับสงเคราะห์จิต89โอลาริกรูป12โดยความเป็น สังขารขันธ์ธรรมายตนะธรรมธาตุไม่ได้จิต89โอลาริกรูป12เหล่านี้นับสงเคราะห์เวทนาสัญญาสังขารนิพพานโดยความเป็นรูปขันธ์วิญญาณขันธ์โอลาลิกายตนะ10มนายตนะ1โอลาลิกธาตุ10วิญญาณธาตุ7ไม่ได้เวทนาสัญญาสังขารนิพพานเหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไรวิสัชนาเตธัมมาทวีหิขันเทหิเอกาทัสหายตเนหิตัตตะรสหิธาตุหิอสังคหิตาเวทนาสัญญาสังขารนิพพานเหล่านี้
นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์สองคือรูปขันธ์วิญญาณขันธ์อายตนะ11คือโอฬาริกายตนะ10มนายตนะ1ธาตุ17คือโอฬาริกธาตุ10วิญญาณธาตุ7
ฌานนิเทศภาษาบาลีคืออะไร ฌานนิเทศภาษาบาลีคือ
ชา
เนนะ พันธระ อาพันธระโลเนะ ชาเนนะปุจฉา
ปุจฉา ชาเนนะเยธัมมา ขันธสังคเหนะอสังคหิตาอายตนะสังคเหนะอสังคหิตาธาตุสังคเหนะอสังคหิตาเตหิธัมเมหิเยธัมมาขันธสังคเหนะอสังคหิตาอายตนะสังคเหนะอสังคหิตาธาตุสังคเหนะอสังคหิตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิอสังคหิตาชา
ชานิ
ชานิ
นับสงเคราะห์จิต89โอฬาริกรูป12โดยความเป็นเวทนาขันธ์สังขารขันธ์ธรรมายตนะธรรมธาตุ
ไม่ได้จิต89โอฬาริกรูป
12เหล่านี้
นับสงเคราะห์เวทนาสัญญาสังขารนิพพานโดยความเป็นรูปขันธ์วิญญาณขันธ์โอฬาริกายตนะ10มนายตนะ1โอฬาริกธาตุ10วิญญาณธาตุ7ไม่ได้เวทนาสัญญาสังขารนิพพานเหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไรวิสัชนาเตธัมมาทวี ขันเทหิเอกาทสหายตเนหิสัตตรสหิธาตุหิอสังคหิตา
ชาโต
เวทนาสัญญาสังขารนิพพานเหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์สองคือรูปขันธ์วิญญาณขันธ์อายตนะ11คือโอฬาริกายตนะ10มนายตนะ1ธาตุ11คือโอฬาริกธาตุ10วิญญาณธาตุ7
นิโรธสัจจะภาษาบาลีค่ะ
นิโรธสัจจะ
อะไร เราต้องแยกให้ออกระหว่างอภันตระกับภาหิระ
อันนี้อภันต
นิโรธสัจจะเป็นอภันตระ ลงเจนะ อปัจจยะอสังขตะสองในที่นี้เป็นพาหิระ ต้องลง เยหิธัมเมหิอันนี้ก็เตหิธัมเมหิแค่นี้เอง แต่ไม่ต้องลงนิโรธสัจธรรมหรอกนะ อภันตระไม่มีธรรม นิโรธสัจจะเฉยๆอปัจจยธรรมอสังขตธรรม ปุจฉา ปุจฉา นิโรธสัจเจนะอปัจจเยหิธัมเมหิ
อสังขเตหิธัมเมหิ เยธัมมาขันธสังคเหนะอสังคหิตา อายตนะสังคเหนะอสังคหิตาธาตุสังคเหนะอสังคหิตาเตหิธัมเมหิเยธัมมา ขันธสังคเหนะอสังคหิตา อายตนะสังคเหนะอสังคหิตา ธาตุสังคเหนะอสังคหิตา
เต
ธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิอสังคหิตา
นิโรธสัจจะอปัจจยธรรมอสังขตธรรมเหล่านี้ นับสงเคราะห์จิต89โอฬาริกรูป12โดยความเป็นขันธ์ธรรมายตนะธรรมธาตุไม่ได้
จิต89
โอฬาริกรูป12เหล่านี้
นับสงเคราะห์เวทนาสัญญาสังขารนิพพานโดยความเป็นรูปขันธ์วิญญาณขันธ์โอฬาริกายตนะ10มนายตนะ1โอฬาริกธาตุ10วิญญาณธาตุ7ไม่ได้ เวทนาสัญญาสังขารนิพพานเหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไรวิสัชนาเตธัมมาทวีหิขันเทหิเอกาทัสหายตเนหิสัตตะละสหิธาตุหิอสังคหิตา เวทนาสัญญาสังขารนิพพานเหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์สองคือรูปขันธ์วิญญาณขันธ์อายตนะ11คือโอฬาริกายตนะ10มนายตนะ1ธาตุ17คือโอฬาริกธาตุ10วิญญาณธาตุ7
ต่อไปเจตสิก ภาษาบาลีคืออะไรคะ
เจตสิกา
ภาษาบาลีคือ อะไร ตอนนี้นับสงเคราะห์ธรรมอื่นอยู่ เกหิ เกหิ ธัมเมหิตอนนี้ เตหิธัมเมหิเถหิธัมเมหิเนหิธัมเมหิภูหิธัมเมหิตอนนี้ตีหิธัมเมหิ แค่นี้เอง แค่นี้เองไม่ยอมจำ
ต้องเรียนลำดับความจำ
ไอ้ที่จำกับลืมที่ลืมกับจำเนี่ย ปุจฉา
ปุจฉาเจตสิเกหิธัมเมหิ จิตตสัมปยุตเตหิธัมเมหิ จิตตสังสัทเถหิธัมเมหิ จิตตสังสัทธสมุฏฐาเนหิธัมเมหิ จิตตสังสัทธสมุฏฐานะสหภูหิธัมเมหิ จิตตสังสัทธสมุฏฐานานุปริวัติหิธัมเมหิ เยธัมมา ขันธสังคเหนะอสังคหิตา อายตนะสังคเหนะอสังคหิตา ธาตุสังคเหนะอสังคหิตาเตหิธัมเมหิเยธัมมา ขันธสังคเหนะอสังคหิตาอายตนะสังคเหนะอสังคหิตา ธาตุสังคเหนะอสังคหิตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิอสังคหิตาเจตสิกธรรมจิตตสัมปยุตตธรรมจิตตสังสัทธธรรมจิตตสังสัทธสมุฏฐานธรรมจิตตสังสัทธสมุฏฐานสหภูธรรมจิตตสังสัทธสมุฏฐานานุปริวัติธรรมเหล่านี้นักสงเคราะห์จิต89โอลาลิกรุ12โดยความเป็นเวทนาสัญญาสังขารขันธ์ธรรมายตนะธรรมธาตุไม่ได้จิต89โอลาลิกรุ12เหล่านี้นักสงเคราะห์เวทนาสัญญาสังขารนิพพานโดยความเป็นรูปขันธ์วิญญาณขันธ์โอลาลิกาย ตนะ10มนายตนะ1โอลาลิกธาตุ10วิญญาณธาตุ7ไม่ได้เวทนาสัญญาสังขารนิพพานเหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไรวิสัชนาเตธัมมาทวีหิขันเทหิเอกาทัสหายตเนหิสัตตทัสหิธาตูหิอสังคหิตาเวทนาสัญญาสังขารนิพพานเหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์สองคือรูปขันธ์วิญญาณขันธ์อายตนะ11คือโอลาลิกายตนะ10มนายตนะ1ธาตุ17คือโอลาลิกาธาตุ10วิญญาณธาตุ7
ท่องเหลือกระดาน
อันนั้นก็เป็นปัญจมะใช่ไหมคะอาจารย์
นัยยะเดียวกัน
เป็นปัญจ
จริงๆต้องท่องตรงนู้น
อ๋อ
แต่มันก็เหมือนกันนะ แต่ก็เหมือนกันนะเพราะอยู่ในกลุ่มเดียวกัน แล้วบาลีเยอะแยะท่องได้ไหมเนี่ย มีเครื่องหมายตกก็ เครื่องหมายตกก็แทนนิดเดียวเองอะถ้าลองฝึกสักตัวนึงมันจะเหมือนกันทุกตัวเลย ทีเดียวหมดเลยนะ หมดไหมฮะ หมดไหมทีเดียวหมดเลยไหม ไหวไหมแค่นั้นแหละ สองครั้งมันช้า มันต้องมาอีก มันช้าเพราะปกติปุจฉานานเยอะอีก ภาษาบาลีตัวนี้คืออะไรฮะ
สัมมา
สัมมาประธานเนนะอัปปมัญ ญา ลงสระอาเติมยะ ถ้าเป็นอภันตระมาติกาถ้าลงสระอาเติมยะทุกอันเลยถ้าลงสระอา เติมยักเข้าไป ยะ ตัวนี้ก็ปัญจหิอินทรีเยหิ ปัญจหิอินทรีเยหิแต่ไม่มีธรรมหินะ ปัญจหิตัวนี้ อะไรหิเหมือนกัน ตัวนี้ก็โพสัตตะ สัตตะโพชังเคหิ ตัวนี้ค่ะ
อริเยนะอัตถะทิเกนะ
ไหนบอกว่าท่องแล้ว <laughs> คนหนึ่งบอกท่องมาแล้วไงอ่านตัวนี้ค่ะ ท่องว่าไงบ้าง อริเยนะ อัฏฐังคิเกนะมัคเคนะ ตัวนี้ อะไรนะ
เจตนายะ
ให้สังเกตถ้าเปิดมันไม่ทัน ถ้าเปิดจะไม่ทันแล้วก็จะไม่รู้เรื่องให้สังเกตบาลีเขาเหมือนกัน เนี่ยเจตนาลงสระอาใส่ยะ เจตนายะอาทิโม เขนะเนี่ยลงขอไข่ตัวเนี่ยก็เป็นเขนะ แต่มนสิกา เรนะ เหมือนกันนะคะ นี่บัน พาหิระแหละเหตุธัมเมหิ ตัวนี้เหตุหิธัมเมหิตัวนี้ มีเครื่องหมายตก เหตุ เหตุหิ สระอุเป็นสระอูเหตุหิเจวะสเหตุเกหิจะธัมเมหิตัวนี้ เหตุหิเจวะเหตุสัมปยุตเตหิจะธัมเมหิ นิดเดียวเองอะ เราก็เลย เติม เจวะเข้าไป จะอยู่ข้างหลัง ตัวนี้ อาสเวหิธัมเมหิตัวนี้ อาสเวหิเจวะสาสเวหิจะธัมเมหิ โอ
โอ
เคหิธัมเมหิ โอเคหิเจวะโอคะนิเยหิจะธัมเมหิ โย
โยเคหิ
ธัมเมหิ
โย
โยเคหิเจวะ โยคะนิเยหิจะธัมเมหิ อาสเวหิเจวะ อาสวะสัมปยุตเตหิจะธัมเมหิตัวนี้โอเคหิเจวะโอคะสัมปยุตเตหิจะธัมเมหิ โยเคหิเจวะโยคะสัมปยุตเตหิจะธัมเมหิ คันเถหิธัมเมหิไม่มีเครื่องหมายตกตัวนี้คันเถหิเจวะคันธะนิเยหิจะธัมเมหิ คันเถหิเจวะคันธะสัมปยุตเตหิจะธัมเมหิ อุปาทาเนหิเจวะอุปาทานะสัมปยุตเตหิจะ
ธัมเมหิ
ปา
หิธัมเม
ปรมาเสหิธัมเมหิ
ปรามา
เสหิ
จะ
เจวะ
เจวะปรามัตเถหิจะธัมเมหิ
ตัวนี้
สัญโยชเนหิ
ธัมเมหิสัญ
สัญโยชเนหิจะ
เจวะสัญโยชเน
เยหิจะ
ธัมเมหิจะลงข้างหลัง เวหิเจวะ เติมตรงนี้เวหิเจวะ เติมเหมือนกันเนาะที่มีเครื่องหมายตก จะเติมเหมือนกันเลย ให้สังเกตนิดเดียวเองใช้ความสังเกตถ้าไปท่องเปล่าๆจะจำไม่ได้ ต้องสังเกตนิดนึงว่า ที่จะนำเครื่องหมายตกเติมนิดเดียวเอง บาลีจะเหมือนกัน ปุจฉา
บุตรา
สัมมาปทานเนนะ อัปปมัญญายะ ปัญจหิอินทเยหิ ปัญจหิภเลหิ สัตตหิโพชังเคหิ อริเยนะอัตถังคิเกนะมัคเคนะ เจตนายะ
อาทิโมเขนะ มนสิกาเลนะ
เหตุหิธัมเมหิ เหตุหิเจวะสเหตุเกหิจะธัมเมหิ
เหตุหิเจวะเหตุสัมปยุตเตหิจะธัมเมหิ
อาสเวหิธัมเมหิ
อาสเวหิเจวะ สาสเวหิจะธัมเมหิ โอเคหิธัมเมหิ โอเคหิเจวะโอคะนิยเยหิจะธัมเมหิ โยเคหิธัมเมหิ โยเคหิเจวะโยคะนิเยหิธัมเมหิ อาสวะ หิสเวหิเจวะอาสวะสัมปยุตเตหิจะธัมเมหิ
โอเคหิเจวะโอคะสัมปยุตเตหิจะธัมเมหิ
โย
เคหิเจวะโย
โยคะสัมปยุตเตหิจะธัมเมหิ คันเทหิ ธัมเมหิ คันเทหิเจวะคันธนิเยหิจะธัมเมหิ คันเทหิเจวะคันธสัมปยุตเตหิจะธัมเมหิ อุปาทานเนหิเจ อุปาทานะสัมปยุตเตหิจะธัมเมหิ
ปรามาเสหิธัมเมหิ ปรามาเสหิเจวะปรามัตเถหิจะธัมเมหิ
สัญโยชเนหิธัมเมหิ สัญโยชเนหิจะเจวะสัญโยชนิเยหิจะธัมเมหิ เยธัมมา ขันธสังคเหนะอสังคหิตาอายตนะสังคเหนะอสังคหิตาธาตุสังคเหนะอสังคหิตาเตหิธัมเมหิเยธัมมา ขันธสังคเหนะอสังคหิตาอายตนะสังคเหนะอสังคหิตาธาตุสังคเหนะอสังคหิตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิอสังคหิตา
สัมมาปทานอปมัญญาปัญจินทรีย์ปราโพชฌงค์มัคคะเจตนาอภิโมกมนสิการเหตุธรรม เหตุสเหตุกธรรมเหตุเหตุสัมปยุตตธรรมอาสวะธรรมอาสวะสาสวะธรรมโอคะธรรม
โอคะโอคะนิยธรรมโยคะโย โยคะโยคะนิยธรรม อาสวะอาสวะสัมปยุตตธรรม โอคะโอคะสัมปยุตตธรรมโยคะโยคะสัมปยุตตธรรมคันธธรรมคันธคันธนิยธรรมคันธคันธสัมปยุตตธรรมอุปาทานอุปาทานะสัมปยุตตธรรม ปรามาสะปรา
ปรามาสะปรมัตถธรรม สัญโยชนะธรรมสัญโยชนะสัญโยชนิยธรรมเหล่านี้นับสงเคราะห์
จิต89เจโอลาลิกรูป12โดยความเป็นสังขารขันธ์ธรรมายตนะธรรมธาตุไม่ได้จิต89โอลาลิกรูป12นับสงเคราะห์เวทนาสัญญาสังขารนิพพานโดยความเป็นรูปขันธ์วิญญาณขันธ์โอลาลิกายตนะ10มนายตนะ1โอลาลิกธาตุ10วิญญาณธาตุ7ไม่ได้เวทนาสัญญาสังขารนิพพานเหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไรวิสัชนาเตธัมมาทวีหิขันเทหิ เอกาทัสหายตเนหิ สัตตรสหิธาตูหิอสังคหิตา เวทนาสัญญาสังขารนิพพานเหล่านี้ นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์สองคือ รูปขันธ์วิญญาณขันธ์ อายตนะ11คือ โอลาลิกายตนะ10มนายตนะ1ธาตุ17คือ โอลาลิกา10วิญญาณธาตุ7